ลิซ่า BLACKPINK โชว์ทำเมนูเด็ดจากไทย หลังได้รางวัลอันทรงเกียรติ โล่อันทรงเกียรติเดินทางมาถึงมือแล้วล่ะค่ะ สำหรับนักร้องไอดอลสาวคนดัง อย่างลิซ่า ลลิษามโนบาล หรือลิซ่า BLACKPINK หลังแอปพลิเคชันฟังเพลงชื่อดังอย่าง Spotify ได้มอบโล่จานเงินขนาดใหญ่ เพื่อเป็นรางวัลให้กับลิซ่า หลังเป็นศิลปินเดี่ยว K-POP ผู้หญิงคนแรกที่ได้ หนึ่งพัน ล้านสตรีมบน Spotify จากเพลง Money ซึ่งก็ถือเป็นธรรมเนียมไปแล้วที่เหล่าบรรดานักร้องจะทำอาหารใส่โล่จานเพื่อเป็นการเฉลิมฉลอง งานนี้ลิซ่าจึงได้โชว์ทำเมนูเด็ดจากไทย อย่างข้าวไข่เจียวราดด้วยพริกน้ำปลา ตบด้วยของหวานอย่างไอศครีมกะทิใส่ขนมปังพร้อมข้าวเหนียว จนหลายคนหิวไปตามๆกัน และบอกเลยว่านี่จะต้องเป็นซอฟต์พาวเวอร์อีกครั้งแน่นอน งานนี้ข้าวไข่เจียวและไอศครีมกะทิใส่ขนมปัง เตรียมขาดตลาดได้เลย เพราะที่ผ่านมาก็มีคนกินตามลิซ่า รวมถึงมาเที่ยวตามรอยลิซ่ากันเยอะมาก